มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นาราเผย ควักเงินสร้างโรงพยาบาลสนาม เจอหน่วยงานอื่นปาดหน้าค่ะ นาราเครปกระเทยเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะ ขอเดินหน้าทำดีช่วยเหลือสังคมต่อไป โดยเธอประกาศชัดเจนว่าต่อไปนี้นาราขออนุญาตใช้พื้นที่ของนารา เป็นสื่อในการช่วยเหลือประชาชนเท่านั้นนะคะ เพราะว่านาราคิดว่านาราเหมาะที่จะเห่าข้างถนน เพื่อประชาชนมากกว่าค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ นาราก็เพิ่งจะทุ่มทุน สร้างโรงพยาบาลสนามพร้อมระบุแคปชั่นนะคะว่า ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ของคนที่ซื้อคอนแทคขอบคุณจริงๆ นาราไม่ได้ทำแค่เตียงนะคะ นี่คือโรงงานร้าง นาราทำสีทำไฟทำพื้นทุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะ รักนะ แต่ล่าสุดนะคะมีเรื่องให้น่าปวดหัวอีกแล้วนะคะ เมื่อจู่ๆมีบางหน่วยงานปาดเอาไปเป็นผลงานของตัวเองแบบดื้อๆ งานนี้นะคะ นาราขอเผยให้สังคมได้รู้ พร้อมระบุชัดๆนะคะว่า ฮ่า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 จ้า ฉันทำแต่ไม่มีชื่อฉันเลย เอาหน้ากันให้พอนะ เดี๋ยวตายไปก็เอาไปไม่ได้ รักมากๆนะแผ่นดิน รักให้เหมือนปาก อนุโมทนาสาธุจ้า ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ